สวัสดีค่ะ พบกับนิ้งในช่วงเขย่าท้องท่องเที่ยว วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ และของขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ นั่นก็คือปลาหม่ำนั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะ คงงงกันเลยสิคะว่าปลาหม่ำนั้นมันคืออะไร ตามนิ้งไปดูกันดีกว่าค่ะ
ปลาหมำเป็นการนำปลาชะโดสดๆตัวโตๆมาทำการหมักเพื่อเป็นการถนอมอาหารให้สามารถเก็บไว้รับประทานได้ยาวนานขึ้น โดยวิธีการหมักอันดับแรกให้ขอดเกล็ดปลาชะโด ตัดส่วนหัวและเลาะก้างออก จากนั้นหั่นเป็นชิ้น ใส่เกลือแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่ถังปิดฝาหมักไว้1 ปี เมื่อครบ1 ปีแล้วนำสับปะรดปั่นตามด้วยข้าวคั่วและน้ำตาลเคี่ยว คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่โอ่งและปิดปากโอ่งหมักทิ้งไว้อีก1 เดือน เมื่อครบ1 เดือนแล้วก็สามารถนำออกมารับประทานได้ทันทีค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเจ้าของปลาหม่ำแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเจ๊เป้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอถามเจ๊เป้าก่อนว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าปลาหม่ำล่ะคะ
อ๋อ คนยวนเขาเรียกปลาหม่ำจ้ะ
แล้วไอ้คำว่าหม่ำนี่แปลว่าอะไรเอ่ย
คือการหมักจากปลาสดปลาชะโดสดหมัก
ขายมานานหรือยังคะเจ๊
30 กว่าปีจ้ะ
แสดงว่าต้องขายดีมากแน่ๆเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ขายดีมากค่ะ ในเมืองสุพรรณขายดีมากอำเภอสองพี่น้องนี่ดังค่ะ
ค่ะ แล้วในส่วนของปลาหม่ำเนี่ยมันแตกต่างจากปลาร้ายังไงอะคะ
อ๋อเพราะใช้ปลาตัวใหญ่แล้วก็สดกว่า พวกนั้นใช้ปลาเล็กๆทำพวกปลาร้านะ
แล้วรสชาติของปลาหม่ำเนี่ยเป็นยังไงเอ่ย
มันจะเค็มกว่า เพราะเราใช้ปลาสดเนี่ยมาหมัก ให้มันเน่าให้มันมีกลิ่น มันจะอร่อยกว่า และมีเนื้อ
ค่ะ
มีแต่เนื้อ
แล้วเมนูที่อยู่ตรงหน้านิ้งนี้ พี่มีอะไรแนะนำหนูบ้างไหมคะตรงนี้
ก็มีปลาหม่ำอันนี้ปลาหม่ำทอด อันนี้ปลาหม่ำยำ อันนี้ปลาหม่ำหลน
เรียกได้ว่านะคะ แต่ละอย่างเนี่ยน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวนิ้งนะคะ กับเจ๊เป้าต้องขอตัวลาคุณผู้ชมนะคะ ไปริมรสปลาหม่ำตรงหน้านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ